สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ เดี๋ยวมาดูปลากันค่ะว่าเหลือเท่าไหร่นะคะ วันนี้ เดี๋ยวกำลังจะลงไปนะคะ เดี๋ยวซ่อนดูก่อนเด้อจ้ะว่ามันจะได้เหลือเท่าไหร่นะคะ
ไปซ่อน
จ้าเดี๋ยวตั้งก่อน มาตั้งทางร่มค่ะมันร้อน น้ำแห้งหมดแล้วจ้านะคะ ดูก่อนค่ะว่ามันจะมีปลาไหมเนาะ น้องเล็กๆนี่แหละ อะไรที่วิ่งนะพ่อ อะไรวิ่งลุดๆลัดๆอยู่นะ
ไม่ใช่หรอก
มันแถวนี้ละ ทำไมไม่เจอล่ะ ทำไมบ่เห็นไม่ถูกล่ะ โอ้กุ้งก็มีนะคะนี่ โอ้มีกุ้งขาวด้วย ไม่ได้ชวนแม่ลองมาซ่อนเนาะ โอ้มันมีกุ้งโดยปริยายนะคะนี่ กุ้งขาวเยอะจังเลย ก็เอาคู่มาให้หน่อย แม่จะเอากุ้งนี่ละ ก็ข่อยบ่ได้เอาไอ้ตะกร้ามาเนาะ ดองไปละ จะตั้งไว้ตรงนี้ก่อน ดูปลา โอ้กุ้งขาวมีอยู่นะนี่ โอ้โอ้ปลา เดี๋ยวเราก็เอาขึ้นไปไว้นะคะถ้ามัน
เอาไปขังไว้
โดดข้ามไปข้ามมาซะแล้ว ก็จะถูกสะดุ้งพ่อแล้วบอกงุ้มน้ำงุ้มน้ำดูนะ โอ้ปลาเยอะอยู่นะ
เหยียบสะดุ้งแล้ว
เหยียบสะดุ้งบ่ เอาเลยบ่พ่อนี่นะ
เอาไปขังไว้แล้วไปปล่อย
เอาไปปล่อย โอ้ ก็โตแล้วค่ะ
ยกไปเนาะ
ยกเบิ่งบ่ ไม่เข้าอยู่บ่ล่ะ ไหนล่ะ โอ้เข้าอยู่เด้อ
เอาหินมาส่องเอา
โอ้นะคะ เอาบาทเดียวเต็มเลย ทำไงดีเนาะ
ขาดหมดแล้ว
ไม่ได้แล้วไปบนหลัก
ตักไปหินแล้วตัก
โอ้ย ไปซะก่อนนะพ่อ โอ้ขึ้นเขาขึ้นโคกบนละคุณ เอาไปใส่ถังใหญ่ไหม หรือว่าเราจะให้มันแห้งขอดขึ้นบอก
เออทำมันแห้งก็ได้
เนาะ เราจะเพิ่งเอานะพ่อ ปล่อยเขาเถอะนี่ ฉันก็เอาน้ำลงมาใส่ด้วยแม่จะเอาเฉพาะกุ้งนั่นแหละ
พ่อลูกเด้อพ่อลูก
บางทีอาจจะเอาน้ำลงมาใส่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้คุณพ่อตัดน้ำเดี๋ยวจะเอาเฉพาะปลาหนวดเท่านั้นนะคะ โอ้เยอะมากเลยค่ะปลานะคะนี่ โอ้มันสีงอมแล้วเนาะ โอ้เยอะมากค่ะทุกคน <laughs> ปลายังเหลือเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ปล่อยไว้ปลาโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เซลเซล โอ้ <laughs> ก็สนุกดีค่ะนะคะนี่ แต่คุณแม่จะเอาเฉพาะกุ้งนะคะ โอ้ยนะคะ เห็นอยู่เนาะค่ะปลานะคะ ทุกคน ปลายังเหลือเยอะค่ะเดี๋ยวจะให้น้ำลงมาไว้อีกอยู่ เพราะว่ามันเหลือเยอะนะคะปลา เดี๋ยวคุณแม่ก็จะหาทางตักน้ำลงมาไว้ให้ ปลานะคะต้องเอาเฉพาะกุ้งขาวค่ะ ก็จะมีปลานวลจันทร์นะคะแล้วก็ปลาจาระเม็ดค่ะ เอาปลาหนวดนี่แหละเบิ้ง
เดี๋ยวเอาน้ำลงมา
ก็สีสอนปลาหนวด
ก็คือขึ้นไปได้นะ
เอาขึ้นรถ แต่ว่าน้ำมันก็ยังเหลือเยอะอยู่นะพ่อนี่ โอ้โหโอ้โห ซ่อนไปแล้วถูกตลอดเลยแล้วนี่ ตั้งไว้เฉยๆเวลาเอาขึ้นแล้วโอ้เยอะมาก กุ้งขาวๆนี่ <laughs> เท่ากับมองเลย แล้วโดนนะคะเวลาเราซ่อนไปตำเลย เยอะมากเลยค่ะนุ่มนองนุ่มนางอยู่ปลาทั้งหมดเลยนะคะ กุ้งกระเฮ็ดคือแท้เนาะ โอ้ปลานะคะนี่ เวลาเรางมไปนี่เยอะมากเลยค่ะ โอ้ย โอ้ยถูกแท้ งมเบิ่งหอยก่อนเด้อ ไซหอยเขาว่ามันมีหอย ถ้าวันหนึ่งปล่อยน้ำลงมาก็ได้เยอะอยู่ ใกล้จะว่าปลาหนวด นี่ค่ะจริงๆปลาก็มันควรจะอยู่ที่น้ำนี่แหละค่ะ ถ้าสมมติว่าเราเอาขึ้นไปมันก็คงตายค่ะนะคะ มันไม่เหมือนน้ำธรรมชาติ นี่นะคะ ปลาจระเม็ด กับปลานวลจันทร์ ยังเหลือเยอะเลยเมื่อกี้นี้ ได้ครึ่งสวิงคุณนะคะ ยกขึ้นแล้วได้เยอะมาก ได้กุ้งนี่แล้วนี่ โอ้ ปลายังเหลือเยอะค่ะนะคะเดี๋ยวจะหาเอาน้ำลงมาใส่ก่อน คุณแม่ก็จะไม่เอาขึ้นไปนะคะ เพราะว่าถ้าเอาขึ้นจากหนองสระก็ กลัวมันจะตายค่ะให้เขาอยู่แบบนี้ละ เดี๋ยวจะหาน้ำลงมาใส่ให้ บรรเทาชีวิตไปก่อนนะคะ เพราะว่าสวยๆค่ะปลาก็มีแต่ตัวสวยๆเห็น โดดกันเยอะแยะเลยนะคะ เมื่อกี้นี้เราเอา ไอ้นั่นนะคะก็โอ้ยกขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ต้องขอบคุณนะคะคลิปนี้ค่ะ ลงมาหาซ่อนดูปลานะคะก็ยังเหลืออยู่นะคะ ก็จะให้เขาอยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวจะหาน้ำลงมาใส่ตรงสระนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ FC ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่อ๊อฟกกอกด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า